โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายเกื้อนกจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักชลประทาน ที่ 11 เข้าเฝ้าที่ประทับโรงปูนซีเมนต์ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2521 ทรงมีพระราชดำริวินิจฉัยเกี่ยวกับโครงการชลประทานในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช ว่าโครงการเขื่อนเก็บน้ำห้วยน้ำใส ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวจะต้องใช้เวลาก่อสร้างไม่น้อยกว่า 5 ปี ฉะนั้นจึงควรพิจารณาสร้างฝายทดน้ำแทนเขื่อนทดลองคลองไม้เสียบ พร้อมระบบส่งน้ำโดยเร่งด่วนก่อน เพื่อส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกสองฝั่งคลองไม้เสียบ ซึ่งระยะแรกจะใช้น้ำตามธรรมชาติของคลองไม้เสียบไปพลางก่อน ต่อไปเมื่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสขึ้นแล้ว ก็จะช่วยสนับสนุนโครงการฝายคลองไม้เสียบได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ โครงการนี้จะช่วยให้ราษฎรมีผลผลิตจากการเพาะปลูกพืชไม้ผลต่างๆ จะสามารถเพิ่มผลผลิตของข้าวจากเดิมที่ผลิตได้จำนวน 30 ถังต่อไร่ เป็นจำนวน 70 ถังต่อไร่ จะสามารถเพาะปลูกพืชผักสวนครัวนอกฤดูทำนาเพิ่มเติมได้อีก จะสามารถป้องกันการเกิดอุทกภัยบริเวณที่ราบลุ่มปากพนังอีกด้วย ช่วยให้เกิดประโยชน์โดยตรงแก่พื้นที่จำนวน 53,000 ไร่ ในหมู่บ้านต่างๆรวม 6 ตำบลในอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎร เป็นแหล่งเพาะปลูกและเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณครับ